สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็ได้หมากกะทกลกใหญ่จ้ามากิน บ้านแม่ปอยพาเพลินเอิ้นว่าหมากกะทกลกเนาะจ้า ภาษากลางเพิ่นก็เอิ้นว่าหมากเสาวรสจ้า มาจ้า แล้วแม่ปอยปาดก่อน มาดม อุ้ยหอม นี่จ้าพี่น้อง อืม นี่จ้า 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 ในมัน นวลมัน หมองกินตัวนี้ มา นี่พี่น้อง ขวดลงถ้วยเลยจ้า นี่ ขวดลงเลย ขนาดจ้าพี่น้อง อ้า ถั่วหอม อู้ หอมหอม หมากกระทกโลก บ้าน บ้านแม่ปอยเอิ้นว่าหมากกระทกโลก ภาษากลางเพิ่นเอิ้นอันหมากเสาวรส เมื่อกี้แม่ปอยเอาอันหน่วยสีม่วง วันนี้มาหน่วยสีเหลืองพี่น้อง อืม พี่น้อง โอ้ย หอม อืม เอาคอดใส่พี่น้อง คอดใส่พุ่นนะ อืม แซ่บแท้เป็นแซ่บว่าแซ่บเป็นตาหน่าย พี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้องมึง อืม โอ้ย สมดี เป็นตาหน่ายสวงมะ อืม อีกจังหน่อยพี่น้อง อีกจังหน่อย นี่ นี่จ้ะ อืม ใส่มันออก <laughs> พี่น้อง นี่จ้า ตอนนี้ก็เต็มจานแล้วเรียบร้อย แม่เฮามาปรุงจ้า แต่เครื่องปรุงกะ นี่จ้า น้ำตาลปี๊บ เป็นหยังที่แม่ปอยคือใส่น้ำตาลปี๊บ แม่ปอยว่าน้ำตาลปี๊บมันละลายเร็วกว่าน้ำตาลเม็ดเนาะ มันสิเป็นจั่งใดวะ อ้า ใส่หลาย แล้ว แล้วแต่ผู้มักเด้พี่น้อง อืม แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำตาลนี่ โอ้ขาดบ่ได้จ้ะชีวิตนี้ขาดบ่ได้ดอกอือใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนัวจ้ะนัว พริกป่น ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ นี่จ้ะปลาแดกจ้ะปลาแดกพี่น้องปลาแดกว้ายใส่เลยใส่ลงไปเลยแล้วแต่ผู้มักคือกัน น้ำปลาก็มีจ้ะน้ำปลาเอาซีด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 ลงไปเลยพี่น้อง ปะ คนบัดนี้พี่น้อง คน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 โอ้ยเดี๋ยวเด้อน้ำตาลปี๊บนี่ก่อนคนคน จ้ะคนให้มันเข้ากันพี่น้อง คนให้เข้ากันเลย อืมหอม คนให้เข้ากันมาพี่น้องมากินนำแม่ปอย ซดหมากกะทกลกส้มๆนัวๆจักบาท อืม อ๋อ แซ่บๆ อืม พี่น้อง อืมมามากินนำกันพี่น้อง อืม โอ้ยส้ม อืม หมากกะทกบ่แม่นแนวหยำพี่น้อง อืม อืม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  พี่น้อง อืม อืม คุณพี่น้อง แซ่บ อืม สวง ซืนหมกกอก มาแม่พ่อปอยกินหมากกะทกลก ซดน้ำบ่ อืม โอ้ย สวงซืน ซืนหมกกอก อืม อืม ซืน แต่ว่าแม่แม่แม่ปอยเปรียบเทียบเนาะ ระหว่างหน่วยสีเหลือง กับหน่วยสีม่วง แม่ปอยว่าหน่วยสีม่วงจะรสชาติมันจะส้มกว่า หน่วยสีเหลืองมันจะ ส้มหน่อยๆลงมาแหน่จักหน่อยมันจะเน้นหวาน อืมพี่น้อง อืม โอ้ย ส้มหยีตา บ่เขาเจ้าเอิ้นส้มตาสีบอด ซื้อแล้ว สวง บอกได้คำเดียวโอ้ย โอ้ยสมผลจริงลูก พี่น้อง พี่น้อง เฮ็ดตาหน่วยใหญ่ๆไว้พี่น้องมันค่อยบ่ส้มหลายเฮ็ดตาหน่วยใหญ่ๆไว้ อืม ส้ม สวง เฮ็ดตาหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง อืม มันค่อยบ่ส้มแรง อืม กินเป็นยาพี่น้องวิตามินซีสูง หอม หอมกระทกโลกกับน้ำปลาแดก อืม โอ้ย เดี๋ยวแม่ปอย ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่ปอยด้วยจ้าเพื่อจับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าสวัสดีค่ะ สดอีกจักบาทก่อนพี่น้อง ให้มันถึงๆจักบาทก่อน อืม อืม ไปแล้วไปแล้ว